สว,สวัสดีทุกคนตอนนี้เขาก็อยู่กับสองแอนนาสบาไต้ห,หนะวันมื้อนี้ฮนะเออร์เมื่อกี้นี่น้องมันนั่นเกิดมีเหตุการณ์หนึ่งคือมีคนนาเก็บเงิ<ว>นฮานาะเป็นเงิน600ดอลลาร์ไต้หวันที่ฮาฮานาะเออไปอันั้นไปวัดเนาะไปเอามาอย่างเิฮานะเออแล้ววันนี้เขาเจ้าฮานาะเก็บได้อยู่แคมทางมันก็ผ่านมาป็นเวลาเวลาประมาณหลายมือ้อหลไทุกคนประมาณนั่น ผิดหนึ่งแล้วอย่างนี้นะเออเขาไปซวงไห้ซวงกุจ,จีนี่อย่างสิฮนะเออก็คิดว่าซิบูมีไห้เก็บได้อย่างแล้วฮนะเนาะแล้วพอดีมื้อนี่ฮนะเออมีคนนาโทรมาหาแฟนว่าแบบเออเก็บเงินได้อย่างสิฮนะเออเก็บเงินของเจ้าได้นะนนแฟนนะก็เลยซื้อของฝากไปให้เพื่อนเล็กเล็น้อยน่อยเออแล้วก็ว่าเซียนนนเอาเงินให้เราพร้อมอย่างสินะต่างแบ่งโซกให้กันอย่างะเดี๋ยวไปเบิร์เนาะเป็นจังได ผู้นี้เนาะเพิ่ลงทิงแต่ฮอสวัดทุนาทุกคนแเงวัดตัวนั้นนะอยู่เชิงภูห้างไก่จากบ้านเพิ่นหลายเนาะแต่เพิ่นก็บแบบพร้อมที่จะไปแล้วก็ไปขอเบอร์โทรกับทางวัดเพื่อติดต่อหาให้เฮานาะมาเอาเงินคืนคือแบบเคยได้ยินมาหลายๆเธออยู่ว่าคนต่างประเทศนะกะว,ว่าแบบคนไต้หวันนะขาเจ้าถ้าสม,มุติว่าเฮาเฮ็ดอย่างเสียะนะขาเจ้าก็พร้อมที่จะเอาไปให้เฮากับสถานีตำรวจเนาะคือแบบ ครับซึ่งอีีทุกคนเนาะตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเขาค้า,าเดี๋ยวฮานะซีออกไปน้องหน่อยหนึ่งแล้วก็สิไปซองฮานกาแฟนเน,ะนาะนางเฮาซีว้าเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของไต้หวันเลยเนาะไต้หวันก็มีข้อเสียคือกันเออเดี๋ยวฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าจะเป็นจังไดแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศในฮานพร้อมามันเป็นจังใดเนาะทุกคนไปเจอกันเลยบ๊ายบาย ใช้ทุกคนตอนนี้ฮะนะเฮากำมาอยู่เนฮนานคาเฟ่แล้วนอะเดี๋ยวอันนี้ฮาเอารถมาจอดเดี๋ยวไปเบิรงทั้งหน้าเนาะ<ๆ>่ามันจะเป็นซึ่งไถแบบงามลูล่ามาหอมาหมากแม่ไปเบิรงกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวสิพาไปเบิง์กั้หน,น้าน่โอ้ยเห็นบ่คัากุา้ยเ<ๆ>ดทุกคน นี่นากาบันลาเต้ลาเต้ฮอนน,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 นี่จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนส่วนราคาน,าน,นั้นเนาะทุกคนก็แบบจุกๆเลยเนาะทุกคนแล้ตัวนี้ฮนะลาเต้มันที่เขาสร้างไปฮนะเมน ถืออยู่170ดอลลาร์ไต้หวันส่วนของแฟนนะแมนน่น200 240ดอลลาร์ไต้หวันก็ถือแบบแบบแพงเนาะทุกคนเออเนาะทุกคนตอนนี้นะเขาก็ออกมาจากฮันคาเฟ่แล้วทําอินนะว่าจะไปน,นัป่นนงไปนั่งแล้วก็แบบเออมาว่าเรื้องกันข้อดีข้อเสียของไต้หวันนะแต่อยู่โอเ a d y โอเคแต่ ว่ายูนหะ้าข้าเจ้านะมีนั้นคำว่าแบบห้ามทาย,ย่างสินะเขาเลยไปถามขาเจ้าว่าเอออันนั้นแบบทายวิดีโอได้บอเล็กๆน้อยๆเอยงสินะเออขาเจ้ากับเอออันทายน้อยเดี่ยวได้อยู่เขาิถ่ายอย่างมันกับบุคคลสะดวกนะเออเดี๋ยวเขาสิมาเว้าอยู่ในรถนี่เลยซะเนาะเอาประมาณนั่นเอาเท่าที่คิดออกได้นะองเออมันมีข้อดีข้อเสียอย่างเดะ ข้อดีก็คือไต้หวันฮานาแบบคนขาเจ้าฮานาเฟรนลี่นิสัยดีขาเจ้าจะแบบว่านันมักช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอันหนึ่งเวลาข้าเจ้าว่านันเข้าไปหา่นคาเฟ่หรือว่าเขาไปกินข้าวอย่างนี้นะเขาก็สามารถแบบว่านันปลาเครื่องปลาของหรือแบบเป็นพวกโทศัพท์โนตบุ๊กเนี่ยนะเขาไว้โต๊ะเลยบ่เป็นอย่างมันบ่เสียแน่นอนเนาะเออแล้วก็ คือแบบรถจักรนี่นะคะเจ้าจอดอยู่แคมทางเนาะเออคันเฮามีฮุเดี๋ยวซีขึ้นฮุฟห,หรือว่าวิดีโอไว้ให้เนาะเออแบบจอดรถไว้แคมทางนี่นะกระเปเสียแน่นอนแบบบรต้องคิดเลยว่ามันี่เสียนะยี่ไต้วันนะเออเขาเจ้าธนาะจะแยกพวกอัน,น้นขี้เหยื่อนอะทุกคน,ท,กคนทั่วประเทศเลยได้เออเขาเจ้าจะต้องได้แยกขี้เหยื่อถูกบ้านเลยมันจะมีแบบเป็น,นพวก ที่สามารถรีไซเคิลสามารถรีไซเคิลได้เออเอาว่าผิดว่าถืกสามารถรีไซเคิลได้เขาก็จะแยกตั้งหักแล้วก็กต้องล้างกับอี่อย่างเินะที่สามารถรีไซเคิลได้ต้องล้างให้สะอาดเนะะาะแล้วก็ให้มันแห้งแล้วก็จึงกันเอาไปทิ่มอี่อย่างสิ่นนะต่อมาก็คือนี่เอาเปียะก็คือแบบเป็นพวกกันพวกน้ำสุบพวกแก่นี่ย่งที่มันแบบเปืเป้อนๆนะเออเขาก็นแยก ที่มันแบบเป็นน้ําเป็นของเหลวนะเป็นเปื้อนเป็นเศษอาหารนะเขาก็ต้องแยกตั้งหา้าเออแล้วก็เอาไปทิ่มบอนนันแล้วต่อมาก็คืออันนั้นจะเป็นอันขี้งหงาทั่วไปในคําว่าขี้งหงาทั่วไปนี่ฮะนะก็คือพวกเป็นอันเศษเศษเจียทิซูเป็นพวกกันหรือเศษอันนั้นเศษถุงย,าง,ยางนี่เลยสิฮะนะทุกคนเออแล้วก็ต่อไป ก็คือพวกกันแบบเป็นเปลือกบาไม้เนาะเป็นเปลือกอันนั้นมะก,กอมกมะเกี้ยงยานะก็ต้องได้แยกตั้งห้าเพราะว่าข่าเจ้าฮานาะจะเอาอันตัวนี้ฮานะไปนนปุ๋ยหรือว่าไปแบบเป็นอาหารนันของซตัตอีกอย่างหน่งนา,า,นาทุกคนเออแบบมาทําอินนะอันนี้นะแบบตกใจอา้าวเป็นอย่างตรงแยกเออทำอินแตนก็คิดว่ามีแต่อยู่ในห้องแฮมที่เขาไปอันนั้น ควาเลนชินนะเออที่เราต้องแยกขี้เหงื่อนะแต่ที่แท้เนาะเออแบบแยกบ้านมูอันนี้นะขาเจ้ากันแยกคือกันแบบคนใต้วางเขาเจ้าจะแยกขี้เหงื่อนะเออแล้วก็รถขี้เหงื่อขาเจ้าท่าะก็จะมีสองนมาพร้อมกันุกคนเดียวเขาจะขึ้นเป็นวิดีโอไว้ให้จริงๆเนาะวันนี้คือแบบว่าแล้วก็รถขี้เหงื่อนะมันจะมีแบบเสียงเออเป็นเสียงเนา<น>ะวิดีโอตัวนี้เลยลา คนไต้หวันนะค่ะเจ้าจะเอาขี้เหื่ถ้านะอันนั้นไปทิ่มอยู่นี่เนาะเวลามีเสียงรถอันนี้นะ้ามาแล้วเขาเจ้าจะเอาไปทิ่มแล้วรถขี้เหื่ถ้านะจะแบบบูมีกินทั้งทั้งที่เป็นขี้เหื่อพวกกันขีข้เหถ้าเปียกนะทุกคนเออนี่น่าก็งวลแบบเฮ้ยไปอย่างรถขี้เหื่อแต่ว่าบูมีกินเนาะเออบูมีกินเลยบัว่าจะเป็นขี้เหื่อเปียหรือว่ารีไซเคิลน,นะบูมีกินทุกคน สภาพอากาศในไต้หวันคือแบบโอ้ไม่กอนมาทำอินนี่แบบเจ็บหัวเลยแบบอย่งวะบังเทือนอะตอนเช้าหนาวขี่รถออกจากบ้านหน่อยหนึ่งคือแบบฮ้อนต่อมากับฝนตกอากาศภายในมื้อนั้นเลยคือมีทั้งฝนมีทั้งฮอนมีทั้งหนาวสภาพอากาศมันแบบแปรปรวนตลอดแล้วก่ะ จะมีแผ่นดินไหวเป็นเรื่องปกติเลยมาไต้หวันนั้นสามเดือนนี้แบบแผ่นดินไหวแบบหลายหลายเทือแล้วที่เห็นได้สดเลยก็คือคืออย่างของอทุกคนการจราจรของข้า,าแบบเป็นอีอย่างที่แบบปัจจุบันนี้นะก็รู้สึกแบบโบโบ,บลึงย้อนว่ามันค่อนข้างแยะมากทุกคน คออือการจราจรของขาเจ้าน่ะเออกฎระเบียบเหมือนเออเขงเขงต่างแต่ว่าประชาชนของเจ้านะขับรถได้แบบบอโอเคบ่โอเคเลยขีย่รถไวไวกว่าประเทศไทยเนาะทุกคนขี่รถไวแล้วก็แบบหนทางนะกว้วงได้แต่ว่าขาเจ้าแบบแบบเมื่อขี่แหน่ขี่เบียดเฮาน,น่ะเออแล้วก็ขี่ไวโดยเฉพาะผู้เท่า <c oughs> แบบ ับรดแบบโบโอเคโบโอเคหลายเนี่ยเห็นบอเห็นบอแล้วก็แบบมันจะที่นั้นแบบข่าววาแบบข,แบบขี่เฝ้าไปเฝ้าอย่างนะเออเจ็บเส้นนี่แหละที่เห็นได้สัก็คือมีแต่ขอ้อนี้สำหรับอันนี้เห็นเนาะอน,นั้นถ้าสมมุติว่าไผ่าหูขอเสียของไตหวันอีกเออก็สามารถบอกเขาได้แต่ที่เห็นนี้ก็เออจะประมาณนี้ นอทุกคนโอเคนอะทุกคนก็จะประมาณนี้ถ้าหากว่าหายมากคลิปวิดีโอของเฮาก็อย่าลืมกดไลค์ share, กดแชร์กดซับสไคร e ให้เด้อโอเคมืนน้อวีนเฮาก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย